เราก็นำกระทะมาตั้งนะฮะเปิดไฟเลยครับ ลงไปน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยครับ เราก็มาลงเป็นเครื่องเทศนะครับลงไปผัดก่อนให้หอมเลยนะฮะ ผัดเครื่องเทศให้เหลืองหอมนะครับ พอเครื่องเทศเราหอมแล้วนะครับนี่นะฮะ เราก็จะลงเป็นส่วนผสมต่างๆเลยนะครับ ลงได้หมดเลยนะฮะ น้ำเปล่าครับ กะทิครับลงไปครับ นมสดครับลงไป น้ำตาลทรายลงไปครับ เต้าเจี้ยวบดลงไปครับ ชัดไหมท่านผู้ชม น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสนะฮะลงไป ผงพะโล้ครับลงไปครับก็อบเชยกับโป๊ยกั๊กที่เหลือนี่นะครับ ไปครับ เราก็ใช้ไฟกลางนะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เราจะมาแต่งสี ด้วยซีอิ๊วดำฮ่องกงตอนท้ายนะฮะรวมถึงความหอมจากน้ำมันงาตอนท้ายนะฮะ เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ พอเราเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำราดเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งมันเพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับก่อนที่จะลงแป้งเบาไฟนะครับ ค่อยๆลงนะครับ อย่าเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะ คนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวแป้งตัวแป้งจะจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่นะฮะค่อยๆลงไป แล้วก็อย่าให้เหนียวมากนะครับเอาแค่พอเกาะ นะครับ แต่งสีให้เข้มขึ้น ไปซีอิ๊วดำฮ่องกง ค่อยๆเติมลงไปนะครับ ชอบสี อ่อนสีเข้มก็ตามใจชอบไปนะท่านผู้ชม สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงา ก็ประมาณ2ช้อนชานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับ คนให้เข้ากัน กรองเอาเครื่องเทศออกนะครับ นะครับ กลิ่นนี้หอมมากครับ